I respect every single Spider-Man in here. Does that include me?
สไปเดอร์แมนปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ Amazing Fantasy เล่ม 15 ในเดือนสิงหาคม ปี 1962 แต่งโดยสแตนลีและวาดโดยสตีฟ ดิตโก ปีเตอร์ ปาร์เกอร์หรือที่เรารู้จักกันในนามสไปเดอร์แมนเป็นเด็กเนิร์ดที่บังเอิญถูกแมงมุมกัด และได้รับพลังแมงมุม แต่ว่าผู้ใช้พลังแมงมุมนั้นไม่ได้มีแค่เขาเพียงคนเดียว วันนี้เราจะมาแนะนำผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่นๆกันบ้าง 1. Cosmic Spider-Man จาก Earth 13 ในจักรวาลนี้ปีเตอร์ ปาร์เกอร์มีพลัง Uni Power ซึ่งเป็นพลังที่มอบความสามารถของกัปตันยูนิเวิร์สให้กับเขา เป็นพลังที่ทรงพลังระดับจักรวาล โดยปีเตอร์ได้รับมันมาจากอุบัติเหตุในห้องทดลอง พลังที่แตกต่างจากปีเตอร์ก็เช่น ผิวหนังไม่สามารถทำลายได้ เดินทางในห้วงอวกาศได้ และเขามีพลังพอที่จะทำลายดาวเคราะห์ทั้งดวงได้เลย 2. Hotess Spider-Man Earth 51914 ในจักรวาลนี้สไปเดอร์แมนจะใช้พลังของหวานในการปราบเหล่าร้าย เช่นทวิตกี้ของฮอตเทส ทว่าเขากลับถูกสังหารโดยมอรัน ผู้ดูดกลืนวิญญาณของเหล่าผู้ใช้พลังแมงมุม ซึ่งมอรันยังเอ่ยปากชมว่าวิญญาณของเขานั้นหวานมาก เยี่ยมไปเลย 3. Old Man Spider-Man จาก Earth 4 เขามีชื่อว่าเอซิเคียวซิม หลังจากปีเตอร์เสียชีวิตจากฝีมือมอรัน เขาจึงหยิบเสื้อคลุมของสไปเดอร์แมนมา และต่อกรกับพวก Inheritor เพื่อเป็นเกียรติให้กับปีเตอร์ปาร์เกอร์ โดยพลังของเขานั้นอาจจะไม่ได้เท่าของปีเตอร์คนอื่น เพราะเขานั้นแก่แล้ว 4. The Spider จาก Earth 70237 เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ในวัยชราที่สูญเสียแมรี่เจนจากน้ำอสุจิของตัวเอง เพราะมีกัมมันตภาพรังสีเนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มันส่งผลให้ MJ เป็นมะเร็ง ต่อมาเขาได้กลับมาเป็นสไปเดอร์แมนอีกครั้ง เมื่อได้หน้ากากจาก JJ เจมสัน สไปเดอร์แมนในจักรวาลนี้นั้นเอาชนะตัวร้ายได้ แม้ว่าเขาจะแก่ก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องมาตายโง่ๆ อย่างตอนโดนเดมอนเอาหัวของเขาโขกกับหลุมศพ 5. Man Spider จาก Earth 15011 ในโลกนี้ปีเตอร์ปาร์เกอร์มีอาการแพ้ต่อการกัดจากแมงมุมกัมมันตภาพรังสี และนอนเป็นผักอยู่ในโรงพยาบาล ลุงเบนและป้าเมย์เลยมาเยี่ยมเขาในวันที่โดนโจรงัดพอดี ด้วยเหตุนี้ลุงเบนเลยไม่ถูกฆ่าเหมือนในจักรวาลหลักนั่นเอง 6. Spider-Punk จาก Earth 138 หรือ Anarchic Spider-Man โดยเขาเป็น punk rocker ชาวแอฟริกันอเมริกัน ชื่อโฮบาร์ต บาวเป็นวัยรุ่นจรจัดคนหนึ่งที่บังเอิญได้รับการฉายรังสีจากการทิ้งขยะ เขาเป็นผู้นำกลุ่มปฏิวัติเพื่อต่อต้านการกดขี่จากทหารเวนอมที่เป็นคนของประธานาธิบดีนอร์แมนออสบอร์น 7. Spider-Girl Penelope Parker จาก Earth 11 เธอเป็นเด็กอายุ 11 ขวบ ซึ่งได้รับพลังจากแมงมุมกัมมันตภาพรังสีเช่นกัน แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปคือใยของเธอเป็นแบบออร์แกนิก และก็แค่นั้นแหละ <laughs> 8. จูเนียร์ อาคาราชิโด จาก Earth 15349 เขาเป็นลูกชายของลูคาโดที่เสียชีวิตจากการถูกหักหลังโดยเพื่อนสนิท ต่อมาเขาได้ออกปฏิบัติการในฐานะอาร์นิโด ออกปกป้องท้องถนนในเมืองเม็กซิโกซิตี้ และสวมเครื่องแบบที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพ่อของเขา 9. Spider-Man จาก Earth 3123 ในจักรวาลนี้คนโดนแมงมุมกัดนั้นไม่ใช่ปีเตอร์ แต่กลับกลายเป็นป้าเมย์แทน ร่างกายที่เปราะบางของเธอทำให้เธอมีพลังที่ต่ำกว่าผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่น ต่อมาครอบครัวของเมย์ได้เผชิญหน้ากับการหนึ่งในสมาชิกผู้ดูดวิญญาณของพลังแมงมุม เธอได้เสนอชีวิตตัวเองแลกกับชีวิตครอบครัว นั่นทำให้การลังเลอยู่พักหนึ่ง เพราะเธอทำให้นึกถึงแม่ของเขา แต่สุดท้ายแล้ว Spider-Totem คนอื่น ก็มาขวางได้ทัน และโน้มน้าวป้าเมย์ให้เธอร่วมสู้ต่อไปด้วยกัน
10 Lady Spider จาก Earth 803
เธอมีชื่อว่าเมเลลี่ พ่อของเธอเลี้ยงสัตว์ไว้จำนวนมากเพื่อเป็นการศึกษา เมย์แอบเข้าไปในห้องทดลองของพ่อ และกลัวว่าแมงมุมที่ถูกขังจะรู้สึกไม่ดี เธอจึงปล่อยพวกมันออกมา และเธอก็ได้ถูกแมงมุมกัดในที่สุด แต่นั่นไม่ได้ทำให้เธอมีพลังแต่อย่างใด แต่มันกลับสอนบทเรียนว่า อย่าให้ใครมาขังคุณ หลังจากพ่อของเธอเสียชีวิต เมย์ได้ใช้ชิ้นส่วนบางอย่างในโรงรถมาประดิษฐ์เป็นแขนกลสี่ข้าง ซึ่งทำให้เธอสามารถไต่กำแพงได้ และยังสร้าง web shooter ด้วยตัวเองอีกด้วย 11 Spider UK จาก Earth 833 เขามีชื่อว่า Billy Braddock เป็นสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันอังกฤษ เขาเป็นสมาชิกของกัปตันบริเตนคอร์ปและเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียวจาก Earth 833 เขามีพลังเหมือนกับสไปเดอร์แมนแทบทุกอย่าง ยกเว้นเขานั้นไม่มีสัมผัสแมงมุม 12 Superior Spider-Man จาก Earth 616 หรือก็คือจักรวาลหลักนั่นเอง ด็อกออกที่กำลังตาย แต่อยู่ๆเขาก็ได้สลับจิตใจกับปีเตอร์ และทำให้ปีเตอร์ต้องมาอยู่ในร่างที่ใกล้ตายของด็อกออกแทน ด็อกออกในร่างปีเตอร์ได้ใช้ชีวิตในฐานะสไปเดอร์แมนต่อ เขาต่อกรกับอาชญากรในแบบที่ดุร้ายกว่า ซึ่งปกติแล้วปีเตอร์ในฐานะสไปเดอร์แมนจะออมแรงไว้เสมอ แต่กับเขาไม่ใช่เลย 13 Six Arm Spider-Man จาก Earth 92100 ในฉบับนี้ปีเตอร์ต้องการกำจัดพลังของเขาออกไป ปีเตอร์เลยทำยารักษา แต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้เขามีแขนเพิ่มขึ้นมาอีก 4 แขน ปีเตอร์พยายามไปหาผู้เชี่ยวชาญทั้งดร.คอนเนอร์ไปจนถึง Professor X ซึ่งทุกคนรักษาเขาไม่ได้เลย หลังจากปีเตอร์คนนี้ได้ต่อกรกับด็อกออก เขาก็ได้ตระหนักว่ามีแขนเพิ่มแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่นะ และในเวอร์ชันนี้ปีเตอร์สามารถช่วยเกวนจากกรีนกอบลินได้ 14 Patton Parnell จาก Earth 51412 ในจักรวาลนี้สไปเดอร์แมนไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ แต่เขาชื่อแพตตันพาเนล หลังจากที่บังเอิญได้รับพลังแมงมุม มันก็ทำให้เขาเริ่มหิวกระหายแบบผิดปกติ แพตตันเริ่มหิวแม้กระทั่งแมวหรือหนู จนในที่สุดเขาก็ได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดในคราบฆาตกรต่อเนื่อง เพราะเขาเริ่มกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกโชคดีหรือโชคร้าย เพราะว่าเขาถูกสังหารโดยมอรัน หลังจากที่เขาเพิ่งได้พลังเพียง 3 วันเท่านั้น 15 Spider-Rex จาก Earth 66 เจ้านี่มีชื่อว่าเพเทอร์ พาร์เกอร์ เป็นไดโนเสาร์ทีเร็กที่ได้รับพลังแมงมุมจากการโดนดาวตกใส่ ใช่ครับ มันเป็นไดโนเสาร์ที่ยิงใยได้ มี 3 นิ้ว งงมาก เป็นไปได้ไงไม่รู้ แต่หมูก็มีมาแล้ว เลยไม่แปลกใจสักเท่าไหร่ 16 Silk หรือซินดี้มูนจาก Earth 616 จักรวาลหลัก ซินดี้มูนเป็นนักศึกษาอีกคนหนึ่งที่โดนแมงมุมตัวเดียวกันกับปีเตอร์กัด โดยเธอมีความสามารถเหมือนกับปีเตอร์เลย แค่พละกำลังไม่เท่ากัน ของเธอจะอ่อนแอกว่านิดนึง แต่ความว่องไวของเธอนั้นเหนือกว่ามาก และเธอยังสามารถปล่อยใยออกจากข้อมือได้ 17 Spider Moon Man จาก Earth 449 ปีเตอร์ปาร์เกอร์คนนี้อาศัยอยู่ในยุคที่มนุษย์สามารถตั้งรกรากบนดวงจันทร์ได้แล้ว เขาอาศัยอยู่ในเมืองนิวลูน่ายอร์ก และทำงานให้กับเดลี่บูเกิล รวมถึงมีแฟนชื่อแมรี่เจน ซึ่งเหมือนกับปีเตอร์จักรวาลหลักทุกอย่าง จนในท้ายที่สุดเราก็รู้ว่าเขามีบทแค่ให้มอรันหักคอเล่น 18 สไปเดอร์แฮมจาก Earth 8311 เจ้านี่มีชื่อว่าปีเตอร์พอร์เกอร์ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับหมู เขาอาศัยอยู่ในห้องแลบชั้นใต้ดินของเมย์พอร์เกอร์ นักวิทยาศาสตร์โง่เง่าคนหนึ่งที่หวังจะปฏิวัติวงการการดูแลเส้นผม และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เขาได้รับพลังแมงมุม ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ของเขาจะเหมือนหมูก็ตาม เขามีพลังเหมือนกับผู้ใช้พลังแมงมุมคนอื่น แต่ข้อเสียของเขาคือขนาดตัวของเขาเล็ก และทำให้ประสิทธิภาพของเขานั้นต่ำต้อยกว่าชาวบ้าน 19 ดร.แอรอน สไปเดอร์ อิกแมน จาก Earth 31411 ในฉบับนี้จะแตกต่างจากเวอร์ชันอื่นตรง เขาเลือกที่จะได้รับการทดลองที่รวม DNA ของเขาเข้ากับแมงมุม แต่มันก็ไม่ได้ผล เขาจึงต้องสร้างชุดจักรกลไซเบอร์ให้กับตัวเอง เพื่อเพิ่มพลัง แต่ถ้าไม่มีมันเขาก็แทบจะไร้ประโยชน์ 20 Spider-Man หรือ Spider-Man ฉบับญี่ปุ่นจาก Earth 51778 เขามีชื่อว่าทาคุยะ ยามาชิโร่เป็นนักแข่งรถวิบากที่ได้รับการถ่ายเลือดจากกาเลีย มนุษย์ต่างดาวจากดาว Planet Spider เขาได้รับปลอกแขนที่สามารถเรียกชุดและพ่นใยได้ รวมถึงการบังคับรถยนต์ หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ยักษ์นามว่าลีโอพาดอน โดยเขามีบทบาทสำคัญในอีเวนต์ Spider-Verse ซึ่งคลิปนี้ก็มีตัวละครประมาณนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วย และก็ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับ บ๊ายบาย